สวัสดีครับเราสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กับ
MUT 02 ขนม Tarina Buetes.
อะไรคืออะไร
ไม่รู้อยู่ดีก็
น มโป๊ะเหรอเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมีกินเลี้ยงฉลองบ้านใหม่
เหรอ
ไม่ใช่แต่ว่าก็มีกินเลี้ยงแหละ
เหรอ
ใช่ใช่
ไม่เห็นรู้เลย
เอ้าแล้วคุณมาไหม
เขามาบ้านเขา
<laughs> ยี่เจ็บที่บ่าย
อ้าวเหรอเดี๋ยวบอก
โอ้โหเฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านหนุ่มรูแล้วตอนนี้เขามารับที่บ้านใหม่ผมแล้วนะฮะมีบ้านใกล้เรือนเคียงอะเราอะคนที่บ้านใกล้เรือนเคียงมากเลย ครับผม <laughs> เป็นแซวจะไปดูบ้านหนุ่มรูก่อนว่ามีอะไรให้ช่วยบ้างอะไรเงี้ยหากุญแจเข้าบ้านไม่เจอ <laughs> กุญแจบ้านอยู่ไหน
ที่ไหนวะ แกบ้านหาย
ติดป้ายแล้วไม่มีเนาะ
บ้านหลังนี้ได้รับอนุญาตทำการตกแต่งต่อเติมตุ๊กติ๊กปุ๊กปิ๊ก เรียบร้อยปุ๊กปิ๊ก
<laughs> เย้บอกว่าไปถามพนักงานว่า มันอยู่ข้างนอกจะหนึ่งจะกินไหมครับบอกอะไรนะ
บอกเขาว่า
บ้านฝีมือ
เอากุญแจล็อกรั้วบ้านที่ไม่เป็นสนิมเพราะบอกแนะนำเลยค่ะตัวนี้ ไม่เป็นสนิมเลย
อีตอแหล
เธอได้แค่คอมอีกแล้ว
ตีฟรีข้างบ้านก่อนเผื่อฝากบ้านไว้กับเขา อยากล้างรถอ่ะ
ล้างปะล่ะมีเครื่องฉีดมีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำเอาแล้วมึงก็ปิดหน้าต่างไม่คุยกับกูเฉย พรุ่งนี้มาฉีดแล้วก็ล้างพื้นด้วยพื้นมันสกปรกอ่ะผมไปแดง
ไอฉีดวัคซีนมาปวดแขนอ่ะ อุ๊ย
อะไร
เพิ่งเห็นเขาเขียนว่าวัคซีนเต็ด
วัคซีนเต็ดคืออะไร
เต็ดคือได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วเต็ด
หนมรูซื้ออะไรมากินเลี้ยงวันนี้
ไข่เจียวปูนตายสองเต็มโต๊ะ
ใต้ต่องเต็มโต๊ะคืออะไรวะโอ้โหอะไรวะเนี่ยแกะเลยปะแกะเดี๋ยวไปแกะสตอรี่แกเดี๋ยวพาไปอวดสตูนี่ไปเอาของลง
ไหนนี่
นี่ห้องอย่างสวย
อะไร เอาใหม่
เอาใหม่อะไรนี่ไง
พาชมห้องก่อน
ดูดิอุ้ยเห็นกระจกไหนคุณอยากนำเสนออะไรมา
มุมนี้เป็นมุม ซื้อตอนแรกจะเอาแบบคาเฟ่กายอันใหญ่ๆซื้อมาแล้วมันเล็กอ่ะ
ให้พี่เป๊กขึ้นภาพตอนที่สิ่งที่หนุ่มรู้อยากได้นะฮะคาเฟ่กายบอกอย่างใหญ่
อันนี้คือแค่นี้เอง เฮ้เลย น้องว่าคือถ่ายคาเฟ่กายคือยืนถ่ายได้นะแต่อันนี้น้องต้องนั่งเลย เพราะว่าน้องเล็กมากแต่ก็โอเคอยู่ปุ๊กปิ๊ก
อ๋อ ปุกปิกด้วยวะนี่ดูของดูของ
ตรงนี้เป็นเรียกว่ากระจกวิเศษตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทิวลิปนะคะอันนี้เป็น
นี่ทำมาเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเพราะหนังสือมันก็เปิดไม่ได้จริงใช่ไหม
ของเกา ใช่อันนี้ก็เป็นแบบของเกาหลี
โคมไฟกระจู
เป็นพ็อป
ใช่ปะ
เฮด
อ๋อ
มีไฟสตู
เนี่ยผมชอบไฟที่ของหนุ่มรู้มากเลยดูดิทุกคน เวลาส่องมาเวลาถ่ายงานนะมันจะแบบ
หน้าเนียนกริป
มันจะหน้าเนียนๆไม่มีตังค์
เป็นหมื่นเลยอะ
ผมอยากรู้ว่าคุณคิดว่าอุ่มอิ่มจะให้อะไรคุณ
นี่น้องหยิมให้มา วันเครื่องฟอกแน่เลยเครื่องฟอกอากาศ
ใช่ใช่ใช่อะไรอ่ะเธอถือคัตเตอร์ดีๆได้ไหม มีใครเขาแกะกล่องกันแบบนี้ทุกคนก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย จัดไป พอแล้ว อ๋อเสียวฟัน มันเสียวฟัน
Candle แปลว่าเทียน
เทียนที่แบบทำให้บ้านเราแบบปรับว่าง่ายคือเทียนปรับอากาศเทียนหอมแหละ
อ๋อ น่าจะเป็นแบบ ไอ้นี่เป็นธูปหอมป่ะกัน
ใช่แหละเครื่อง
เอาแล้วนะหนึ่ง
เฮ้ยเธอมันกลับด้านมะเนี่ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะทำไมมันยุ่ยอย่างเงี้ยแต่ไอ้กล่องมันก็กลับด้านนะ นี่คนจะได้เกียรตินิยมนะทุกคนเฮ้ยมีทองคำแท่ง
ที่เป็นพานถือแน่เลยเคยเห็นในเน็ต
ดูที่คุณจะถูกสักอันไหมรู้ใจอุ่มอิ่มไหม
ใช่สนุปปี้ด้วย
สนุปปี้ โอ
สนุปปี้ที่เป็นนาซา
้ โอ้โห
ใช่ผมเคยเห็นมันเป็นนาซาแล้วมันถือถาด
ตัวใหญ่มากแม่คุณเอ๋ย นี่เอ้ยน่ารักอ่ะ
ว้าว
นี่เฮ้ยน้องน่ารักเดี๋ยวผมให้นางไปถ่ายรูป story IG ก่อนเดี๋ยวผมตัดไปทีตอนที่ผมถึงบ้านนู้นแล้วดีกว่า
เออมัน
ตอนแรกผมคิดว่าแม่ผมจะทำกับข้าวมาแล้วก็มากินนี่ใช่ไหมสรุปคือไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแม่เราจะใช้วิธีไหนนี่ มาครับอันนี้ใครทำอ่ะพ่อทำเหรอ
เจ๊ง
ถามว่าพ่อทำเหรอไม่ใช่ถามว่าอะไร ทำเองเหรอ
ทำมะเขือยาวใส่เอาน้ำใส่
ผมถามว่าคุณทำเองเหรอ ไม่ตอบตรงอะไรคำถามคำเถิมเลยสวัสดีครับคุณแม่
อืม
วันนี้เรามากินเลี้ยงเนื่องในโอกาสอะไรครับ
มีอะไรหรอก
ทำไมอ่ะ
อยากกินเฉยๆเถียงกับพ่ออยู่
ทำไมคุณนิ่งแปลกๆ <laughs> ว่าแล้ว
ดีกันไม่เคยครบวันเลย
เปิดประเด็นเคลียร์ป่ะมีปัญหาแล้วกันครับ
เนี่ย
ทำไมอ่ะ
แม่ลืมน่ะว่าแม่ถอดไว้ไหนที่นี่มัน
กูป้ามีเยอะแยะเลย
ตรงไหนอ่ะ
ห้องปาร์คเต็มเลย
ไม่ใช่นะไม่ใช่แบบคอมนะ
เป็นแบบนี้นะมัน แม่บอกถ้าเส้นละ80 บาทหรือ100 นึงก็ซื้อมาเถอะขี้เกียจเดินกลับ พ่อไม่ให้ซื้อพ่อให้ไปหา
อ่ะก็ไปหาดิป้าได้ไปเอาของด้วย
ไปกับลูก
คนเก็บ
ก็บอกว่าจำไม่ได้ถึงให้ซื้อเข้าใจที่พูดไหมพ่อบอกว่าจำไม่ได้ยิ่งรื้อบ้านเนี่ยโอ้โห
ตัวเอง อ๋อแล้วก็คนน่ะเคยหาของเจออย่างเราเคยหาของไม่เคยเจอใครควรไป
นี่มาแล้วมาแล้ว
ใครควรไปหา
ใครก็
ตบแล้วครับ
ไม่ไปไง
ไม่ไปครับ
ไม่ ก็ไม่รู้ว่ามันรูปร่างเป็นยังไงด้วย
ใช่
เอ๊ะอย่ามาตอแหลแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่ามาตอแหล
ไม่ไป ซื้อ
ไปซะ
เขาใส่หน้าแม่
ไม่ไป
แม่เขาใส่หน้า
ไม่ไปอย่าไป
จบ ให้เป๊กซื้อใหม่
อะไรวะ
นั่นแหละ
ยอมเฉยเลย
ซื้อใหม่เลยไปนะครับ
พูดใหม่สิ
ผมบอกซื้อใหม่เลยไป
กูอยากซื้อทุกเรื่องของยกคนผัวเนี่ยฮะเบื่อซื้อไม่ได้
ก็ซื้อมาแล้วมันลองหาให้ไม่เจอก่อนค่อยซื้อลองไปหาดู
มาเลย แล้วมันเหนื่อยไหมหัวจะไปหาเจอน่ะเหนื่อยไหมแล้วตอนนี้รื้อบ้านจะเอาตรงไหนแล้วหัวสมองอ่ะ
มันน่าจะอยู่
จำไม่ได้
ชั้นหายไปแล้วนี่หว่า
อ้าวมันน่าจะอยู่อะไรแปลว่าคุณรู้นี่คุณรู้นี่
อยู่อะไรรู้เลย รู้ไปหา
ไม่เคยรู้เคยเห็นว่ารถเคยเห็นว่าล้างแล้วตากไว้ตรงนั้นก็น่าจะอยู่ตรงนั้น
ก็บอกตอนนี้มันรื้อโต๊ะรื้อครัวรื้อ
เอาไปหาไม่ต้องหา
เขาบอกว่าแม่ต้องไปหา
ก็บอกว่าแม่ไม่ไปไง
ไม่ไปก็จบ
ตอนนี้คุณออกมาทำอะไรครับ
ทอดหมูให้หมา
แม่แต่มันมีกลิ่นแบบกลิ่นเน่าอยู่เนี่ยก็วันนั้นที่เราย้ายตู้เย็นป่ะ
แต่แม่ย้ายออกมาแม่ก็ไปใส่ตู้เล็กแต่ไม่ได้ใส่ฟรีซเท่านั้นเอง
เอาเหรอ
ไม่ได้กินตุ
มันมีกลิ่นนะเนี่ย
โอ้ทอดแล้วอาหารให้ไม่ดีหรอก
วันนี้เราจะได้กินกันไหมครับตีกันทั้ง EP เลย <laughs> ตีกันเสร็จดูโดเรมอนด้วยกันยิ้มกรุบกริบแล้วก็ตีกันใหม่ <laughs> นี่คือมื้อแรกที่กินพร้อมหน้า
มันต้องทอดไปด้วยแล้วกินไปด้วย
ไป
ทอดไปแล้วกิน
ไปไม่แล้ว
วันนี้กินข้างนอกไหมล่ะหรือว่าไงนี่คือ
ไม่ใช่ครับ
เมนูแรก
ชื่อเมนูว่าหมูเหม็นนะครับ
คือกูบอกแล้ว
ขนาดแค่ทอดกูยังไม่กินกูยังรู้เลยว่าเหม็น
<laughs>
ไม่แล้วตอนช่วงที่ว่าเราย้ายตู้เย็นหรือเปล่า
ใช่
แล้วมันโหชัวร์แม่
ไม่แต่แม่บอกว่าตอนย้ายแม่ก็ไปเก็บตู้เย็นแม่ทันที
แต่ว่าไม่ได้ใส่ฟรีซ
อ่ะลองกิน test test test
มืดปะเนี่ย
นิดหน่อยแต่ก็เห็น react ของนายได้ผ่านทางความมืด
ประตูเค็มยังกินหรอกนะ
เป็นไงครับ
ไม่ได้แม่
โอ้ย <laughs> คิดว่าแบบนานๆจะพูดได้
กลัวเขาจะไม่ให้คนกินหรอก
อาการจมูกไม่ได้กลิ่นมันโอเคแหละ
แล้วเนื้อมันเละเหมือนแบบหมูเน่าแม่เนื้อมัน
ใช่ปะ นี่ไปดูกายดูกายนี่โอเคแน่นอนจมูกมันไม่ได้กลิ่นหรอกเรื่องรสชาติมันอะ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่เกี่ยวแม่
มันรู้สึกได้ว่ามันตุดๆอ่ะ
กินไม่ได้ครับแม่
เออให้พองกินพองกินเนี่ย
โอ้ยโยนให้พ่ออีกไข่เจียวปู
นี่อ่ะร้านต่องร้านนี้ดังมากเป็น
ทำไมต้องกินแต่ร้านคนดังๆเหรอ
แล้วไม่แล้วทำไมอ่ะฮะ
ไม่ทันหรอ
ขนาดพี่ยังอยากกินร้านไข่เจียวเจ๊ฝีเลย
เฮ้ยไฟ อ่ะลองกินหมูเน่าหน่อยวันนี้
จะลงคลิปเหรอ
มื้อแรกของบ้านใหม่ได้หมูเน่ามาอะไรเงี้ย
เน่าปะล่ะ แล้วเนื้อมันเละอ่ะไอ้นะ
เฮ้ย คุณไม่เกลียดแม่ผมเลย
เคี้ยวแล้วมันเละอ่ะมันเละ
อ๋อต้ม
ต้มผักกาดดอง
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่สิอะไรนะ ฟักผักฟัก
ไกล
คุณทำเองอะเนี่ยอันนี้อะไรนะพ่อ
โอ้ยแกงกับหมวไปเถอะ
ไปเถอะ
เมื่อวานพ่อยิ้มไปแล้ว
อ๋อทำไมเหรอ
เพราะว่าไอ้ไงนินทาพ่ออยู่แล้วไม่รู้ว่าพ่อขึ้นมา
อ๋อแอบก็อยู่
แล้ว ใช่แล้วนี่เขาทะเลาะกันอยู่เว้ยแต่ว่าขนาดแม่ทะเลาะกับพ่อนะเขายังแบบว่าแอบดูว่าพ่อไปไหน
ไอ้เบี้ยวกูเสียหายหมดเลย
ทะเลาะกันอยู่แล้วจะไปห่วงเขาทำไมอย่างเงี้ยถ้าพ่อไปไหนอ่ะอ๋อเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวโอเคปิด อ๋อ
อ๋อนินทานินทาแต่อุ้ย
แล้วรู้ได้ไงไปกินก๋วยเตี๋ยว
ตบจริงด้วยอ่ะ
เขาแอบดูตลอดแหละ
ไม่ตรงนั้นว่าจะไปบิ๊กซีก็ได้
ก็ปฏิเสธสิ อะไรทุกคนวันนี้เราจะมากินข้าวกันพูดพร้อมกันข้าวทุกจาน ก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นคลิปที่เราได้กินข้าวมื้อแรกที่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน กับบ้านหลังใหม่ของเราทุกคนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
พ่อพูดอะไร
สวัสดีครับ
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 